สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวลาวดราม่าตั๊กศิริพรร้องเพลงในวัดศรีเมืองลาวคนลาวเสียงแตกเมื่อถามว่าเหมาะสมหรือไม่ เป็นกระแสดราม่าเมื่อเพจดังของลาวได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมตั้งคำถามว่า นักร้องไทยมาร้องเพลงให้เจ้าแม่ศรีเมืองฟังทุกคนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งนักร้องไทยคนนั้นก็คือตั๊กศิริพรอยู่ยอดนักร้องและ commentator ชื่อดังที่ร้องเพลงในวัดศรีเมือง หลังจากเกิดกระแสดราม่าตั๊กศิริพรก็ได้โพสต์ชี้แจงว่าพี่ได้ทำถูกต้องทุกขั้นตอนไม่มีการข้ามหน้าข้ามตาขออนุญาตเจ้าอาวาสเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลวัดและญาติโยมที่มาทำบุญในวันนั้นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนั้นคนก็ไม่เยอะคนที่มาทำบุญก็มาขอถ่ายรูปด้วยเป็นปกติน่ารักมากแค่มีคนบางกลุ่มต้องการให้เป็นดราม่าเท่านั้นเองพี่บอกเลยว่าคนสปป.ลาวน่ารักกับพี่มากๆไปครั้งนี้ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะราบรื่นมากๆค่ะ จากเพจประกาศลาวก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมองมาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ เสียงดีเสียงไพเราะแต่เสียอย่างเดียวคือใส่กางเกงเข้าวัดควรนุ่งซิ่นตามประเพณีและวัฒนธรรมและควรพิจารณาว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ที่ร้องเพลงในวัดศรีเมืองไม่ได้โทษนักร้องนะแต่ถามผู้ให้การอนุญาต ท่านต่อไปครับ นักร้องเขาไม่ผิดเพราะเขาเป็นแขกต่างบ้านต่างเมืองเขาคงไม่รู้ว่ากฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติกับสถานที่ต้องทำยังไงคนที่ผิดคือคนที่ดูแลสถานที่ที่ไม่บอกเขาว่าอันนั้นถูกอันนี้ผิดอันนั้นทำได้อันนี้ทำไม่ได้ ท่านต่อไปครับ ขยันสร้างเรื่องดราม่าจริงนะพวกเพจลาวทั้งหลายที่เรื่องปากท้องและความเป็นอยู่ของคนลาวด้วยกันเองทำไมไม่เอามาโพสต์เช่นรัฐบาลทำเศรษฐกิจพังเงินเฟ้อหนักนายทุนจีนทำร้ายยึดที่ดินทำกินคนลาว ท่านต่อไปครับ มาครั้งแรกเมื่อปี 2018 เพื่อขอบนเจ้าแม่ศรีเมืองนุ่งซิ่นแต่งตัวเรียบร้อยงามดีมากแต่มาปี 2023 เพื่อมาแก้บนทำไมไม่นุ่งซิ่นเหมือนเดิมอยากจะใส่อะไรก็ใส่อย่างนั้นมันได้เหรอแค่ถามเฉยๆนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ปกติวัดศรีเมืองเขาจะไม่ให้ผู้หญิงใส่กางเกงเข้าไป แม้จะไม่ได้นุ่งซิ่นมาเขาก็มีผ้าซิ่นให้เปลี่ยนแต่นี่เป็นกางเกงทำไมถึงเข้าไปได้ต้องถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลวัดนะว่าปล่อยให้เขาเข้าไปได้ยังไง ท่านต่อไปครับ ถ้าคิดในทางที่ดีเขาเป็นคนมีชื่อเสียงในประเทศไทย ควรนำเสนอข่าวในทางที่ดีเพื่อให้นักท่องเที่ยวไทยเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาวัดศรีเมือง ดีกว่าจะมาถามหาความเหมาะสมให้เกิดเรื่องดราม่า ท่านต่อไปครับ ไม่สมควรที่จะมาร้องเพลงในวัดศรีเมืองเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลาว วัฒนธรรมลาวเสียภาพพจน์หมดความน่านับถือ ฝากถึงผู้ดูแลสถานที่ต้องหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ท่านต่อไปครับ ดีขนาดไหนแล้วที่นักร้องชื่อดังจากประเทศไทยมาร้องเพลงให้ฟังโดยไม่ต้องเสียเงินจ้างแม้แต่กีบเดียว อย่ายกประเด็นขึ้นมาจนทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวลาวเสียหาย เรื่องประธานมวยลาวเพิ่งส่างซาจะเอาเรื่องนี้อีกแล้วเลย ท่านต่อไปครับ เพจที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อหวังจะให้เกิดกระแสดราม่าและจะได้ยอดวิวยอดไลค์บอกเลยว่าคิดผิด เพราะมันจะมีผลเสียมากกว่าผลได้สำหรับการท่องเที่ยวลาว คนไทยคงไม่อยากมาเที่ยวลาวถ้าต้องเจอกับเรื่องดราม่าบ่อยๆ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เจ้าของเพจที่โพสต์อาจจะได้ผลประโยชน์คนเดียว แต่ความรู้สึกที่คนไทยมีต่อการท่องเที่ยวลาวก็จะไม่ดีถึงขั้นไม่อยากมาเที่ยวลาวก็ได้ คำถามแล้วผู้ดูแลสถานที่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร ท่านต่อไปครับ เจ้าแม่ศรีเมืองที่วัดศรีเมืองท่านคงอนุญาตให้ทำแล้ว เพราะคิดว่าเขาคงบนถ้าประสบความสำเร็จอย่างที่บนเอาไว้ เขาจะมาร้องเพลงให้เจ้าแม่ศรีเมืองฟัง ถ้าไม่ให้เขาร้องเพลงเจ้าแม่ศรีเมืองคงไม่พอใจแน่นอนที่ไม่แก้บนตามที่บนเอาไว้ ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันไม่รู้ว่ามันถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ แต่ที่เคยเห็นไม่ว่าจะเป็นวัดฝั่งไทยหรือฝั่งลาว เวลามีการจัดงานในวัดก็จะมีทั้งวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำและสตริงเต็มไปหมด หรือบางวัดก็มีการเล่นการพนันด้วย ท่านต่อไปครับ เรื่องนี้อย่าไปโทษเขาเลยเขาเป็นนักท่องเที่ยวแขกต่างบ้านต่างเมือง ถ้าจะโทษหรือจะดราม่าก็ควรไปลงกับผู้ดูแลสถานที่มากกว่า ซึ่งเขาก็ได้โพสต์ชี้แจงแล้วว่าเขาได้ขออนุญาตและได้รับอนุญาตจากคนที่เกี่ยวข้องทุกคนแล้ว ท่านต่อไปครับ เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาได้ขออนุญาตผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าวาดตำรวจที่ดูแลวัดและญาติโยมที่มาทำบุญในวันนั้น ถ้าผิดหรือไม่เหมาะสมทำไมไม่บอกเขาตั้งแต่แรกเขาจะได้ไม่ทำ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ถ้าบอกเขาตั้งแต่แรกว่าผิดหรือไม่เหมาะสมก็จะไม่เกิดเรื่องดราม่าแบบนี้ ก็เขาขออนุญาตในสิ่งที่เขาจะทำก่อน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดก็อนุญาตให้เขาทำได้แล้วจะมาถามหาความถูกต้องและเหมาะสมกับเขาเพื่ออะไร ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันเรื่องร้องเพลงไม่ว่าแต่ติดตรงที่ทำไมไม่นุ่งซิ่น เพราะวัดศรีเมืองเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนลาวทุกคนเวลาเข้าไปจะต้องแต่งกายสุภาพ ผู้หญิงนุ่งซิ่นหรือกระโปรงส่วนผู้ชายต้องกางเกงขายาวเท่านั้น ท่านต่อไปครับ เรื่องแค่นี้ก็ยกมาเป็นประเด็นดราม่าอยู่เฉยๆไม่เป็นหรือไง ที่คนจีนไล่ยิงไล่ฟันยึดที่ดินทำกินเอาเปรียบคนลาวทำไมไม่โพสต์ให้เป็นดราม่าเพื่อช่วยเหลือคนลาวและเปลี่ยนแปลงสังคมลาวให้ดีขึ้น ท่านต่อไปครับ ใจกว้างๆหน่อยคนลาวเขาคงจะบ่นว่าถ้าได้ตามที่ขอสำเร็จเขาจะมาร้องเพลงให้เจ้าแม่ศรีเมืองฟัง อยู่ดีๆคงไม่บ้าจะมาร้องเพลงในวัดหรอก คิดในทางที่ดีเขาช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวลาวเจ้าแม่ศรีเมืองอาจจะชอบเพลงนี้ก็ได้ ท่านต่อไปครับ อย่างนี้เป็นการโพสต์ประจานตัวเองมากกว่า ก็ในเมื่ออนุญาตให้เขาทำในสิ่งที่เห็นในคลิปวิดีโอแล้วจะมาเรียกร้องหาความถูกต้องเหมาะสมเพื่ออะไร คิดว่ามันจะเป็นผลเสียต่อการท่องเที่ยวลาวมากกว่า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ห้ามใส่เสื้อแขนกุดเอวลอยรัดรูปส่วนกางเกงก็ต้องยาวคลุมเข่าไม่รัดรูปกระโปรงก็เหมือนกัน นี่คือกฎระเบียบการแต่งกายที่จะเข้าวัดพระแก้วในประเทศไทย ผู้ดูแลสถานที่จะต้องอธิบายให้นักท่องเที่ยวเข้าใจและให้ปฏิบัติตาม แล้วผู้ดูแลสถานที่ของเราล่ะ ท่านต่อไปครับ เขาคงจะบ่นกับเจ้าแม่ศรีเมืองว่าถ้าได้ตามที่ขอสำเร็จจะมาร้องเพลงให้เจ้าแม่ศรีเมืองฟัง เรื่องร้องเพลงสำหรับฉันไม่มีปัญหาแต่ติดตรงที่ทำไมไม่นุ่งซิ่นเวลาเข้าวัดศรีเมือง เพราะมันเป็นประเพณีที่คนลาวสืบทอดต่อกันมา ท่านต่อไปครับ เปราะบางกับความรู้สึกกันจังนะคนลาวสำหรับคนไทย ที่คนจีนคนเวียดทำกับคนลาวหนักกว่านี้เป็นร้อยเท่าก็ไม่เห็นมีใครจะออกมาพูดอะไร หรือว่าคนลาวรับรู้ต่อมความรู้สึกของคนไทยได้มากกว่าคนจีนและคนเวียด ท่านต่อไปครับ ถ้าผู้ดูแลสถานที่บอกว่าผิดทำไม่ได้เขาจะกล้าทำไหม อย่าไปโทษเขาเพราะเขาขออนุญาตทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วทั้งเรื่องร้องเพลงและไม่นุ่งซิ่น ดังนั้นควรหยุดปั่นและเติมกระแสดราม่าอย่าให้มันไปไกลกว่านี้ ท่านต่อไปครับ เขามาเที่ยวก็หาเรื่องดราม่าใส่เขาได้ตลอด ที่คนไทยหายไม่มาเที่ยวลาวก็จะเป็นจะตายต้องอ้อนวอนขอให้เขากลับมาเที่ยว ถ้ายังขยันสร้างแต่เรื่องดราม่าแบบผิดๆอย่างนี้รับรองคนไทยไม่มาเที่ยวลาวแน่ ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ฝากถึงแอดมินและคนลาวที่ดูและแสดงความคิดเห็นในโพสต์คลิปวิดีโอนี้ อย่าทำให้เกิดดราม่าจนมีผลกระทบไปถึงการท่องเที่ยวลาว เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจและอ้อนวอนคนไทยให้กลับมาเที่ยวลาวอีก เหมือนกรณีประธานมวยลาว นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ